รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มันต้องมีอะไรทำอ่ะไม่ว่าจะพิการไม่พิการก็ต้องมีอะไรทำผมว่าตอนช่วงเราพิการเนี่ยทำให้เรามีสมาธินะในการมีไอเดียที่จะจุดความคิดใหม่ๆผมว่าตรงนี้ทำให้เกิดสมาธิดีกว่าตอนที่เราไม่พิการแต่ช่วงเราไม่พิการมันดีตรงที่ว่าเราคล่องตัวในการทำงานเราจะทำยังไงให้เรามีอาชีพให้ได้ที่ไม่เป็นภาระให้กับครอบครัวสามารถสร้างประโยชน์กับสังคมคนพิการอื่นๆได้ที่เราสามารถช่วยเขาได้ครับก็คืออนาคตอยากให้เป็นลิขสิทธิ์ของคนพิการในกลุ่มคนพิการมากกว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของบริษัทเพราะว่าเดี๋ยวจะคามจะแพงครับต้องทำให้เป็นแบรนด์ของคนไทยในนามของคนพิการให้ได้ครับคือเราทำงานตรงนี้เราก็ลืมความพิการไปแล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ประเทศไทยของเรานะครับ ติดอันดับโลกในเรื่องของอุบัติเหตุ ไม่ใช่เรื่องดีเลยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ยมีผู้ที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตประมาณ หกแสน กว่าคน เฉพาะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครึ่งปีนะครับ ก็ ห้าแสน กว่าคน ที่บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ซึ่งเรื่องนี้นำความสูญเสียทางเศรษฐกิจ และแน่นอนนะครับ ในจำนวนนี้จำนวนมากก็มีความพิการ ความพิการนั้นทำให้สภาพร่างกาย ครอบครัว แล้วก็วิถีการดำเนินชีวิตนั้นเปลี่ยนแปลงไป แต่ถึงจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามนะครับ เรื่องของอาชีพหลายๆคนนั้นลุกขึ้นสู้ แล้วก็สามารถที่จะมีอาชีพวันนี้ผมจะคุยกับคุณคำรณมะนาวหวาน เขาเปลี่ยนจากการทำมาหากินโดยปกติ มานั่งบนวีลแชร์ มานั่งบนรถเข็น เขามีวิธีการในการทำมาหากินอย่างไร เขาปรับตัวอย่างไร และวันนี้เขาทำอย่างไร เรามาคุยกับคุณคำรณมะนาวหวานครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณคำรณนั่งวีลแชร์มานานยังครับ
ประมาณปีปีครึ่งนะครับ
ปีครึ่งนะครับ ก่อนที่จะมานั่งวีลแชร์เนี่ย ประกอบอาชีพอะไรครับ
ไปทำธุรกิจส่วนตัวที่เมืองพัทยาครับ
อ๋อทำ
เปิดเป็นร้านคอมพิวเตอร์แล้วก็รับออกแบบระบบ network เขียนโฮมเพจให้บริการอินเทอร์เน็ตกับชาวต่างชาตินะครับที่มาเที่ยวเมืองไทยแล้วก็ รับติดตั้งแอร์ออกแบบระบบไฟฟ้าก็ตามอพาร์ตเมนต์นะครับ
อืมทำธุรกิจนั้นมานานกี่ปีครับ
สิบแปดปีครับ
โอ้สิบแปดปี
สิบแปดปี
ก็แสดงว่ากิจการนั้นก็มีความมั่นคง
ครับ
ดี
มีตึกสามคูหาครับทำสามคูหาแล้วก็ข้างบนเป็น
อืมมีตึกสามคูหา
ข้างบนเป็นห้องเช่าอพาร์ตเมนต์
ช่วงนั้นถือว่าชีวิตเป็นยังไงครับ
ดีครับ
ดี
ก็คือ งานเราเราเราทำเองเรา เราเราทำนำลูกน้องอ่ะมันก็เราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงแล้วก็ปรับได้ตลอด
อืม อ๋อ
มันก็ไม่มีผลอะไรก็ถือว่าดีมั่นคงนะครับ
คือคุณคำรณก็คือเรียนมาทางด้าน
วิศวะ
วิศวะ
ครับวิศวะ
คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับอืม
ครับอิเล็กทรอนิกส์ครับ
อ๋อวิศวะอิเล็กทรอนิกส์นะเพราะฉะนั้นงานทุกอย่างที่ทำเนี่ยคือเราเป็นคนนำ
วิศวะอิเล็กทรอนิกส์ครับ เป็นคนนำ
นะเราไม่ใช่เป็นคนบริหารจัดการ
ใช่เวลาไปติดตั้งแอร์ติดตั้งระบบ คอมพิวเตอร์ที่เขาจ้างไปเงี้ยส่วนใหญ่ผมก็จะทำนำลูกน้อง
อืม
คืออยากให้ผลให้งานมันดี
ครับ
กลัวกลัวเสียชื่อครับ
อืม
ครับ
นั้นมีปัญหาอะไรเราก็แก้ไขปัญหาได้เองด้วยตัวของเราเองนะครับ
แก้ไขได้ตลอดครับ ครับ
มันชีวิตมันเปลี่ยนยังไงครับเกิดอะไรขึ้น
ก็จากที่ประสบอุบัติเหตุก็ พอโดนรถชนปุ๊บฟื้นมาก็รู้เลยว่า พิการแน่นอนเพราะว่า
อืม
จะถีบตัวจากรถเนี่ยขาไม่รู้สึกแล้วอะแล้ว ก็เลยยกมือให้คนมาช่วยแล้วคนช่วยก็ดึงออกจากรถมา
อืม
พอมาโรงพยาบาลแค่สแกนสมองครับเข้าอุโมงค์สแกนสมอง ก็สมองไม่เป็นไรแต่ว่ามาเจอกระดูกคอหักคอหกเจ็ด
อืม
จากนั้นก็นอนติดเตียงมาหกเดือนเลยครับงานงานที่ทำก็ปิดกิจการไปเลย
อ๋อปิดกิจการเลย
ครับไม่มีคนทำ
อ๋อ นั้นเกิดขึ้นนานหรือยังครับ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับ
อืม
ได้ปีครึ่งครับ
ก็ประมาณปีครึ่ง
ครับ
นะครับ นั่นคือ จุดเปลี่ยนในชีวิตของเรา
ใช่ครับ
นะมานั่งบนวีลแชร์
ใช่ครับ
นะแล้วก็นอนโรงพยาบาลอยู่ประมาณ
หกเดือน
หกเดือน
ครับ
ระหว่างนอนอยู่ในโรงพยาบาล
ตอนแรกก็เครียดว่าเราเคยไปไหนเคยเดินทางเคยไปข้างนอกได้โดยตัวเอง
อืม
แล้วต้องมีคนมาช่วยตลอดก็ ช่วงหกเดือนแรกจะท้อท้อเหมือนกันท้อแท้
อืม
แต่หลังจากนั้นมาก็มีโทรศัพท์มาหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวเลย
อ๋อ
เกี่ยวกับด้านอาชีพครับ
อืมเราหาเอง
ครับหาเอง
อืม
เพราะมือยังพอใช้ได้ข้อมือยังพอมีแรง
มันมันเป็นช่วงระหว่างที่หลายๆคนเนี่ยจะอยู่ระหว่างความท้อแท้กับการที่จะลุกขึ้นสู้
ครับ
อารมณ์ตรงนั้นเนี่ยมัน เป็นยังไงครับ
ผมก็ ทบทวนแล้วว่า เรามีความรู้อะไรที่ผ่านมา ที่จะสามารถประกอบอาชีพได้ผมก็ก็เลยมา ค้นคว้าเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลักเลย
ครับ
กะว่าจะเปิดร้านอิเล็กทรอนิกส์เปิดร้านซ่อมคอมอะไรเงี้ย พอหาข้อมูลได้ก็เลย คิดว่าเราเราต้องไปฟื้นฟูก่อนเพราะเรายังไม่รู้ว่า
อืม
สภาพความพิการเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างไร
ผมถามนิดหนึ่งว่า หลายๆคนเนี่ยนะเขาก็จะมีบางทีก็มีครอบครัวบางทีก็มีเพื่อนฝูง
ครับ
บางทีก็มี ทางโรงพยาบาลหรือเพื่อนคนพิการด้วยกันเนี่ยมาให้กำลังใจในกรณีของคุณคำรณเนี่ย นะการที่เราค้นหาข้อมูลด้วยตนเองการที่เราลุกขึ้นสู้หาอาชีพที่อยากจะทำเนี่ยมันมันมีอะไรที่เป็นจุด ขับหรือแรงบันดาลใจของเรา
แรงบันดาลใจก็คือปกติเราทำธุรกิจส่วนตัวมาตลอดอ่ะ
อืม
เราไม่เคยอยู่นิ่งๆเฉยๆเงี้ยมันต้องมีอะไรทำอ่ะไม่ว่าจะพิการไม่พิการก็ต้องมีอะไรทำก็เลยจุดนี้แหละที่เป็นแรงบันดาลใจให้ให้ลุกขึ้นมาสู้
อ๋อ อันนี้คือเรียกว่าเป็นภาวะผู้นำภายในของเรา
ใช่ใช่เคยทำงานตลอดไม่เคยไม่เคยอยู่เฉยๆครับ
โดยสัญชาตญาณอยู่แล้วอืม
ใช่ครับ
ลองเคยทบทวนไหมครับว่าในชีวิตของเราเนี่ยนะไม่ว่าจะพิการหรือไม่พิการเนี่ย อะไรที่ทำให้เรา เป็นคนที่ ไม่อยู่นิ่งแล้วก็พยายาม
ถึง ถึงพิการกับไม่พิการ
ครับ
ข้อดีข้อเสียก็ต่างกันครับผมว่าตอนช่วงเราพิการเนี่ยทำให้เรามีสมาธินะ
ครับ อืม
ในการมีไอเดียที่จะจุดความคิดใหม่ๆ
ครับ
อันนี้ผมว่าตรงเนี้ยทำให้เกิดสมาธิ
อืมครับ
ดีกว่าตอนที่เราไม่พิการ
ครับ
แต่ช่วงเราไม่พิการมันดีตรงที่ว่าเราคล่องตัวในการทำงาน
อืม
ครับต่างกัน
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพิการแล้ว แต่เราก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะมีอาชีพ
ใช่ครับมุ่งมั่น
แต่ข้อดีคุณคำรณบอกว่ามีสมาธิมากขึ้น
ใช่ครับมีสมาธิ
นะสามารถที่จะพิจารณา
ใช่ค้นหาค้นคว้าข้อมูล
อืม
ทำให้เกิด ไอเดียใหม่ๆง่ายกว่าช่วงนี้เราไม่พิการ
แต่ชีวิตไม่คิดจะหมดหวัง ฝันจะไกลไม่ไกลเกินใจเรา
คุณพ่ออยู่ไหนล่ะคะ
พ่อกำลังไปหานะลูก
งั้นเดี๋ยวหนูนับถอยหลังนะคะคุณพ่อสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่
สวัสดีครับ รถผมเสีย
เดี๋ยวรบกวนผู้ใช้ทางนั่งรอในรถสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะรีบประสานงานเจ้าหน้าที่ให้ค่ะ
หนึ่ง
จ๊ะเอ๋
คุณพ่อ
เรา ให้บริการขนส่งมวลชน ที่ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในกรุงเทพและปริมณฑล เรา มุ่งมั่น พัฒนาการให้บริการเพื่อประชาชน เรา ภูมิใจที่ทำให้คุณเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เพราะเราคือ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพิการแล้ว แต่เราก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะมีอาชีพ
ใช่ครับ
แสดงว่าก็มีแนวทางตั้งแต่ก่อนออกจากโรงพยาบาล
ครับตอนโรงพยาบาลก็ค้นหาข้อมูลตลอด
โอ้
หาข้อมูลตลอด
นั้นจุดเริ่มต้นในการฟื้นฟูคือ
เราจะทำยังไงให้เรามีอาชีพให้ได้
อืม
ที่จะที่ไม่เป็นภาระให้กับครอบครัวสามารถสร้างประโยชน์กับสังคม
อืม
คนพิการอื่นๆได้ที่เราสามารถช่วยเขาได้ครับเราเคยนอนอยู่กับติดกับเตียงเรารู้แล้วว่ามันเป็นยังไง
ครับ
เราก็อยากจะไปช่วยคนพิการอื่นๆด้วย
แล้วไปฝึกที่ไหนครับ
เข้าไปที่มูลนิธิวิถีชีวิตอิสระของนครปฐมครับ
อืม
แล้วก็ไปร่วมกับกระบวนการพวก ไอ แอล
อืมคือเป็นการฝึกวิถีชีวิต
ครับ
การดำรงชีวิตอิสระ
การดำรงชีวิตการใช้อุปกรณ์การเข้าห้องน้ำ
อืมผมคิดว่า ไอ แอล นี่ช่วย
ได้
มากเลยใช่ไหมครับ
มากเลยครับมากมาก
นะมันมันคืนชีวิตให้กับเรา
ใช่ครับถ้าเรานอนอยู่บ้านเนี่ยเราไม่รู้จักหรอกว่าอุปกรณ์เป็นยังไง
อืม
แต่พอเราไปสู่กระบวนการ ไอ แอล เราก็รู้จักวีลแชร์
ครับ
รู้จักวีลแชร์อาบน้ำรู้จักวีลแชร์ไฟฟ้ารู้จักห้องน้ำว่ามันมีทั้งอุปกรณ์ช่วยมีราว
ครับ
ช่วยเรามี พี เอ คอยช่วยเหลือเรานี่เราก็ไม่เป็นภาระของทางบ้านนะครับ
อืม
และเราได้ความรู้ใหม่ๆด้วย
เมื่อเราไปฝึกจาก ศูนย์การดำรงชีวิตอิสระนะเราก็แสดงว่าเราพร้อมแล้ว นะเริ่มคิดถึงเรื่องอาชีพนะตั้งต้นยังไงครับ
ก็อยากสร้างกายอุปกรณ์ที่สามารถช่วยเหลือคนพิการรุนแรง เป็นหลัก
อืม
ก็คือเรื่องเครื่องยกตัวเรื่องวีลแชร์ไฟฟ้า
ครับ
เรื่องหัวลากไฟฟ้าตัวนี้ต่อเองแล้วก็เอาพลาสติกมาซีล ก็มีชุด control อันนี้ก็ที่ ที่มูลที่อื่นเขาสั่งทำแล้วก็มีพิมพ์เขียวโครงสร้างเพื่อให้ช่างตามทำตามแบบครับ
อันนี้คุณคำรณทำเองทั้งหมด
เอาอุปกรณ์พวกเครื่องยกตัวนี้ไปประยุกต์ เพื่อไปติดตั้งตามห้องน้ำตามห้องนอนนะครับ
อืม
เพื่อเพื่อที่ให้คนดูแลเนี่ยผ่อนแรงคนดูแลมากที่สุดโดยเอาอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปช่วย
ตอนนั้นได้คิดถึงความเป็นอาชีพไหมครับ
ยังไม่ได้คิดนะ
ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องความเป็นอาชีพคิดถึงว่า
ยังไม่ได้คิดเรื่องอาชีพครับ เอามาช่วยตัวเองก่อน กับกลุ่มกลุ่มกลุ่มของเราก่อนนะครับ
อ๋อ อืม ทำอะไรบ้างนะครับ
มีมีเนี่ยที่ผมทำก็คือมีเนี่ยวีลแชร์ไฟฟ้า
วีลแชร์ไฟฟ้า
ที่นำเข้าไปจากญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วแบตเตอรี่มันเสียเราก็มาต่อแบตเตอรี่เอง
ครับ อ๋อ
ให้ก็ประมาณมันอยู่ที่ สามสี่ พันถ้านำเข้าเป็นหลักหมื่นนะครับ
ครับ
คราวนี้เราก็เอาแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนเนี่ยครับ
อืม
มาต่อแบต
อืม
แล้วก็มาใช้เองแล้วแบตเตอรี่ตัวนี้มันก็สามารถใช้ทั้งเครื่องยกได้
ครับ
หัวลากไฟฟ้าได้วีลแชร์ได้
อืม ก็คือไอ้พัฒนาไอ้ตัวระบบแบตเตอรี่
ตัวนี้ ใช่เป็นหลัก
ครับ ตัวตัว control ด้วยไหมตัวควบคุมด้วย
control ด้วยครับตัวควบคุมด้วย
อ๋อตัวควบคุมด้วยนะแล้วมอเตอร์
ใช่ครับ มอเตอร์สั่งมาจากเมืองนอกครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นก็คือเรามาพัฒนาตัวควบคุมคือตัว control
ใช่ครับแล้วก็แบตเตอรี่
นะ แล้วก็แบตเตอรี่
แล้วก็โครงสร้าง
แล้วก็โครงสร้าง
ใช่ครับต้องเอาเหล็กในไทยมาทำ
อืม
ครับต้นทุนได้ถูกลงครับ
ครับ ครับ
จากอย่างเช่นเครื่องตัวราคาหลักแสนเงี้ย ถ้าเรามาทำผลิตในไทยมันก็อยู่ที่ไม่เกินสองสามหมื่นนะครับ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็น manual ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทประมาณนี้ครับ
มันมันก็เหมือนกับมันเป็นลิขสิทธิ์ของเรา มันมันคือผลงานของเรา
ก็คืออนาคตอยากให้เป็น ลิขสิทธิ์ของคนพิการในกลุ่มคนพิการ
อืม อืม
มากกว่าไม่อยากให้เป็นเรื่องของผลประโยชน์ของบริษัท
อืมครับ
เพราะว่าเดี๋ยวราคามันจะแพงครับ
แต่คราวนี้ถ้าพูดถึงการดำเนินธุรกิจเนี่ยหรือการที่จะทำให้มันสามารถต่อยอดขยายตัวออกไปได้เนี่ยมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุน
ใช่ครับ
ที่เกิดขึ้นหลายอย่างแล้วก็ต้องมีความยั่งยืน
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะได้วางแผนตรงนี้ไว้ยังไงครับ
วางแผนเรื่องนี้คือไปร่วมกับมูลนิธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต คนพิการไทยของพี่กุหลาบครับ
อ๋อ
ไปร่วมกันทำงานตรงนี้
ครับ
โดยใช้ช่องทางของมาตราสามสิบห้าครับ
อืม
ที่ให้สัมปทานที่บริษัทให้สัมปทาน
ครับ
การจ้างงานของคนพิการเนี่ยครับช่องทางนี้ครับ
อืม ในการลดค่าใช้จ่าย
ใช่มาเป็นเรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์
นะ อืม
และเป็นต้นทุนนะครับ
ครับ อ่าทำวีลแชร์ไฟฟ้า
ครับ
ทำอะไรอีกครับ
หัวลากไฟฟ้าครับหัวลากหัวลากวีลแชร์ไฟฟ้า
หัว หัวลากวีลแชร์ไฟฟ้าเป็นยังไงครับ
ที่วีลแชร์ธรรมดาที่ไม่ใช่วีลแชร์ไฟฟ้ามาจับด้านหน้า
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็มีคันเร่ง
อืม
เหมือนจักรยานไฟฟ้าครับ
ครับที่จะทำให้สามารถไปได้เร็วขึ้น
เดินทางใช่ครับเดินทางได้
นะ ทดแทนการต้องเข็นเอง
ใช่ครับเดินทางไกลได้
นะ อย่างผมเนี่ยมานั่งวีลแชร์ธรรมดา แล้วก็ซื้อหัวลากมาต่อ
ใช่ครับ
นะก็ไปไหนมาไหนได้
ได้ครับ
นะเพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องใช้วีลแชร์ไฟฟ้าเป็น
ใช่ครับเพราะว่าคนพิการที่แขนแข็งแรงเขาก็ไม่ใช้วีลแชร์ไฟฟ้าเพราะว่ามันเถอะมันมันไม่สะดวก
ชีวิตประจำวัน ครับ อืม หัวลากไฟฟ้านี้ทำสำเร็จแล้ว
ใช่ครับกำลังดำเนินการอยู่ครับ
คาดว่าจะสำเร็จเมื่อไหร่ครับ
ปีหกสิบเนี่ยสำเร็จแล้วครับ
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
หกสิบ ครับ
ต้นทุนน่าจะสักเท่าไหร่ฮะ
ต้องไม่เกินสองหมื่น
ไม่เกิน สองหมื่น อืมแล้วทำอะไรอีกครับ
แล้วก็มีเครื่องยกตัวไฟฟ้า
เครื่องยกตัวไฟฟ้า
ใช่ครับ
เป็นยังไงฮะเครื่องยกตัวนี่
แต่ชีวิตไม่คิดจะหมดหวัง ฝันจะไกลไม่ไกลเกินใจเรา
คุณพ่ออยู่ไหนล่ะคะ
พ่อกำลังไปหานะลูก
งั้นเดี๋ยวหนูนับถอยหลังนะคะคุณพ่อสิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่
สวัสดีครับ รถผมเสีย
เดี๋ยวรบกวนผู้ใช้ทางนั่งรอในรถสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะรีบประสานงานเจ้าหน้าที่ให้ค่ะ
หนึ่ง
จ๊ะเอ๋
คุณพ่อ
เรา ให้บริการขนส่งมวลชน ที่ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ในกรุงเทพและปริมณฑล เรา มุ่งมั่น พัฒนาการให้บริการเพื่อประชาชน เรา ภูมิใจที่ทำให้คุณเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เพราะเราคือ
เคียงบ่าเคียงไหล่
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวช่างประเสริฐกับทีมจะประกอบเครื่องยกให้ดูนะครับ เอาเลยครับ เมื่อกี้ช่างประเสริฐบอกว่า ประกอบแบบนี้มาแล้วประมาณหกสิบชุดในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนนะครับช่างประเสริฐบอกว่าทำได้คนไทยทำได้ทั้งหมดนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเพราะฉะนั้นเราก็มาช่วยกันส่งเสริมให้คนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนพิการในฐานะผู้ใช้เองเนี่ยเขาสามารถจะคิดค้นแล้วก็ทดลองได้ด้วยตนเองเรามาช่วยกันครับ ทำไมต้องมีเครื่องยกตัวครับ
เพราะว่าผู้ช่วยครับยกไม่ไหวยกทุกวันแล้วทำให้ผู้ช่วยป่วยไปด้วยครับ
ครับ
เรามีตรงนี้มาช่วยทำให้ผู้ช่วยนี่ผ่อนแรงไปได้เยอะครับ
คือคนพิการที่พิการระดับรุนแรงเนี่ยไม่สามารถจะย้ายตัว จากวีลแชร์ไปขึ้นเตียง
ใช่ครับ
นะไปเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำไม่สามารถที่จะทำได้เอง
ไม่ใช่มาทำได้เองได้
ต้องอาศัยผู้ช่วย
ต้องอาศัยผู้ช่วยอุ้ม
อืมอุ้มนะ
ใช่ครับคราวนี้เราก็เอาเครื่องยกตัวนี้มาแทนการอุ้มของผู้ช่วยครับ
อ๋อ มีกี่แบบนะครับ
มีทั้งมีสองแบบครับ
ครับ
ที่เป็นเมนวลคือมือโยกแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าควบคุมแล้วมันมีสองราคาราคาถูกกับอีกราคาหนึ่งก็คือเป็นไฟฟ้าจะแพงหน่อยเพราะว่ามันมีต้นทุนเรื่องแม่แรงที่สั่งจากต่างประเทศกับ
อืม
กับแบตเตอรี่ลิเธียมครับ
อ๋อ
เพราะว่าจะสำรองไฟโดยลิเธียมไม่ใช่
ครับ
ไม่ได้ใช้ไฟบ้านนะครับเพราะเวลาเราเข็นเราเข้าห้องน้ำมันได้ปลอดภัย
เครื่องยกได้ อืม
แล้วก็คล่องตัวไม่มีการทับสายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะนั้นไม่ไปช็อตในห้องน้ำ
ไม่ไม่ปลอดภัยใช่ครับเพราะมันเป็นแบตเตอรี่
ชัวร์
ดี ซี ยี่สิบสี่โวลต์
ๆอ๋อ
เหมือนแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ
เครื่องยกตัวเนี่ยถ้าเป็นไฟฟ้าราคาประมาณ
ต้องทำให้ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน นะครับ
ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน
ใช่ครับส่วนเมนวลเนี่ยอยากทำราคาที่ แปดพัน กับ หนึ่งหมื่นห้าพัน
ถ้าเป็นของต่างประเทศล่ะครับ
ระบบไฟฟ้าถ้าเป็นต่างประเทศที่นำเข้ามาอยู่ที่แสนแสนเก้านะ
โอ้โห คุณผู้ชมครับเครื่องยกตัวที่จะช่วยทุ่นแรงผู้ช่วยเนี่ยถ้านำเข้าจากต่างประเทศเกือบ สองแสน บาท
เกือบสองแสนบาท
นะแต่คุณคำรณต้องการที่จะผลิตในราคาไม่เกิน
ไม่เกินสามหมื่นห้าพัน
ไม่เกิน สามหมื่นห้าพัน นะครับแต่ถ้าเป็นระบบที่ ใช้คน นะก็ประมาณ
ต้องอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน
แปดพันหมื่นบวกลบมานะ
ใช่ครับหมื่นบวกลบ
นะแต่ถ้านำเข้าเท่าไหร่ครับ
นำเข้าก็อยู่ที่แปดเจ็ดแปดหมื่นนะครับถ้าเป็นเมนวล
โอ้เจ็ดแปดหมื่น
ใช่ครับของอเมริกา
ทำไมมันแพงขนาดนั้น
มันมีค่าขนส่งครับ ค่าชิปปิ้งครับ
อ๋อ แล้วถ้าของเพื่อนบ้านเราใกล้ๆแถวๆนี้
ไม่ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีเลย
ผมที่ดูแล้วมีญี่ปุ่น
ครับ
จีน
อืม
แล้วก็อเมริกาครับจีนมันก็
ลัก
ราคาอยู่ที่ไม่ถึงแสนแต่ว่าดูแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าเท่าไหร่
อืมครับ
ผมเองมีทีมงาน
ครับ
มีมีเพื่อนอีกคนจบสถาปัตย์ลาดกระบัง
อ๋อ
คือพ่อพิการ
อ๋อ
แล้วก็มีช่างเชื่อมที่เชื่อมอยู่ที่นี่ที่นี่
ครับ
ปู่ย่าพิการ
อืม
เป็นครอบครัวพิการส่วนใหญ่ครอบครัวพิการมาทำ แล้วก็มีเพื่อนอีกคนอยู่เป็นวิศวะไฟฟ้า
อืม ครับ
จบลาดกระบังเหมือนกัน คือเรามีทีมออกแบบสถาปัตย์
อ๋อ อืม
แล้วก็วิศวะ
สิ่งที่คุณคำรณทำนะเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมีอะไรอีกครับ
อนาคตอยากประยุกต์
ครับ
อย่างเช่นเครื่องยกตัวที่เคลื่อนที่เราอาจจะไปติดในห้องน้ำติด บนเพดาน ที่คนพิการรุนแรงจริงๆหรือผู้สูงอายุ
อ๋อ อืม
คือถ้าพ่อแม่อายุ ห้าสิบหกสิบก็สามารถมาดูแลเราได้ครับ
ครับ
ตรงนี้
อืม
จุดประสงค์ครับ
เป็นอาชีพไหมครับ
คือถ้าเราใช้มาตราสามสิบห้าช่องทางนี้ เราก็สร้างกลุ่มพอมียอดขายมาแล้วก็สร้างอาชีพให้กับกลุ่มของเรา
อืม
ตรงนี้ครับจุดประสงค์ที่ต้องทำต่อไปคือถ้าถ้ามองเป็นเรื่องอาชีพครับ
ครับ ก็คือนี่คือเราเป็นคนพัฒนานวัตกรรม
ใช่ครับ
นะแล้วเราก็ต่อยอดในการผลิต
ผลิต
ถ้าเราผลิตจำนวนได้มากขึ้นนะก็น่าจะทำให้สามารถจะ อยู่ได้อย่างยั่งยืน
ได้ครับได้ครับ
อืมนะจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะคนพิการ นะ
ผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุก็สามารถจะใช้อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้
ส่วนใหญ่ที่มาซื้อเนี่ย หรือสั่งทำเนี่ย ผู้สูงอายุเป็นส่วนใหญ่ลูกหลานซื้อให้ครับ
ครับผมคิดว่าเรื่องแบบนี้น่าจะเข้าข่ายในเรื่องของการพัฒนาเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม
ได้ครับ
นะหรือ Social Enterprise นะเราสามารถที่จะจดทะเบียนเป็นกิจการ นะแล้วก็มีจุดมุ่งหมายในการที่จะผลิตเครื่องไม้เครื่องมือนะเพื่อที่จะรองรับกลุ่มคนพิการผู้สูงอายุ
ใช่ครับ
อันนี้ก็จะทำให้มีรายได้มีกำไร
ใช่ครับ
สามารถที่จะพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ
ได้ครับ
นะขยายต่อไป
และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเราทำงานเป็นเทคโนโลยีเป็นเป็นกลุ่มเพื่อสังคม มันก็มีกฎหมายเอื้อว่าสามารถนำเข้ามาโดยไม่เสียภาษี
อืม
ก็จะทำให้อุปกรณ์ของเราถูกลงอีกครับ
อืม ครับ วางแผนในอนาคตไว้ยังไงครับ
ต้องทำให้เกิดโรงงานเล็กๆ
อืม
เพื่อ สร้างกายอุปกรณ์ให้เป็นแบรนด์ของคนไทยในในในนามของคนพิการให้ได้ครับ
อืม อีกนานไหมครับ
ต้องให้สำเร็จปีหน้านะครับหกสิบนะครับ
โดยชีวิตส่วนตัววันนี้ เรียกว่ามีความสุขดีไหมครับ
มีความสุขดีแล้วครับ
อื
<laughs> ไม่เครียดไม่คือเราทำงานตรงนี้เราก็ลืมความพิการไปแล้วครับ
ม มีอะไรอยากจะบอกไปถึงเพื่อนๆคนพิการหรือสังคมบ้างครับนั่นได้เลยครับ
ถ้าเรามีความพิการแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องไปท้อแท้เราลุกขึ้นมาสู้แล้วเอาจุดแข็งของตัวเองอ่ะ ออกมาให้ได้ว่าเราถนัดด้านไหนแล้วเราเรามีความรู้ด้านไหน เอาความรู้ตรงนี้แหละมาพัฒนาเป็นอาชีพเราได้สามารถเลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืนครับ
น้อยคนนะครับที่พิการมากขนาดนี้แล้วใช้ระยะเวลาอันสั้น กลับขึ้นมาสร้างนวัตกรรมสร้างเครื่องไม้เครื่องมือและที่สำคัญก็คือการสร้างอาชีพให้กับตัวเอง นะเป็นความท้าทายอีกอย่างหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือคุณคำรณบอกว่า มันอยู่ที่จิตใจ นะอยู่ที่เรามีความมุ่งมั่น ที่จะทำอะไรหรือไม่ทำอะไรหรือไม่ถ้าเรามีความตั้งใจที่จะทำก็ทำได้วันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณคำรณนะครับ
ครับครับสวัสดี
ครับ แล้วก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
หูหิ้วทั้งสี่ด้านว่าอยู่ระดับไหน
อ๋อการปรับระดับว่าจะไปขึ้นรถไป
ใช่ครับ ขึ้นอยู่กับผ้าที่เราใช้
ขึ้นอยู่กับผ้าที่เราใช้พูดถึงโช้คตัวนี้มันก็
ใช่ครับ แปดร้อยกิโลครับ
แปดร้อยกิโล
แปดพันนิวตันคือแปดร้อยกิโล้
โอ
ผ้ายาวผ้ายาวเราเราจะติดหลังคา
พูดถึงผู้ช่วยเนี่ยสามารถใช้รีโมทได้ใช่ไหมครับ
ลอง ใช่ครับ
อ่าไปได้เลย คุณคำรณเคยขึ้นเอง
เคยครับ
รู้สึกยังไงครับ
ก็ มันสะดวกกว่า ให้คนมาอุ้มเพราะว่าถ้าเรามีคนมาอุ้มเราเราก็ต้องสารคนอุ้มนะครับ
มันค่อนข้างจะ มั่นใจอ่ะ
ใช่ครับ
นะเพราะว่าการอุ้มเนี่ยมันเป็นท่าที่เรียกว่าเป็นท่ามาตรฐาน
ใช่ครับ
นะแต่ถ้าคนมาช่วยอุ้มเนี่ย อาจจะแรงไม่พอแรงแตกต่าง
ใช่ครับกลัวตก
แล้วบางทีต่างคนอุ้มก็จะต่างวิธีการ
ใช่ครับ
นะซึ่งอาจจะทำให้ขาเราหลุดหรือว่า
ได้สามารถพับเดินทางได้เลย
พับเก็บได้
เดี๋ยวลองลองพับ
พับยังไงครับ
เดี๋ยวลองพับดูครับ
เอาลงใช่ไหมครับ
ใช่ครับลงครับลงลงให้สุดแล้วครับจะได้พับให้เป็นแนวราบ
เอาลง
ดึงสลัก
อ๋อตัวสลักครับ
ดึงสลักออก
อืม ครับ
อ่าพับเก็บแล้วก็
โอเค แล้วก็ยกขึ้นรถเลย
คือเราวัดที่เราออกแบบคือวัดกว้างยาวตรงนี้สามารถใส่ท้ายรถเก๋งได้
อ๋อ
แต่ว่ารถเก๋งต้องไม่ติดถังแก๊สนะ
ครับ นะ
คือสามารถต่ำสุดถึงพื้น
ครับ
สูงสุดคือร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
สูงสุดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซน
สามารถขึ้นเตียงคนไข้ได้เลย